เป็นการเจอกันของสองทีมในโซนสีแดงนะครับ
ครับ
หนองบัวอันดับสิบห้าครับเจอกับลำพูนวอริเออร์อันดับสิบหกนะครับ ลำพูนยังไม่ชนะใครครับทีมเยือนครับมาเจอกับหนองบัวที่ชนะไปเกมเดียวในฤดูกาลนี้ วันนี้สภาพสนามที่พิชยสเตเดียมก็ไม่มีปัญหาเรื่องของฟ้าฝนแล้วนะครับ สภาพสนามถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวครับโอกาสแรกของราชันโคขาวครับลูกฟรีคิกของเจฟเฟรนโซเลสลูกนี้
เสียงคานชัดมาก
ยิงหนักมากเลยนะ
หนักมากครับ
คือปั่นแบบหนักมากแล้วก็จังหวะที่เป็นประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับเป็นการประสานงานของกองหลังนะ
ครับใช่ครับ
วิทวินคอวุฒิวัฒน์ที่เปิดมาแล้วก็เป็นกิกี้ลาดิเลสเนี่ยครับยิงเข้าไปครับ
รอไม่ไหวกองหน้าไม่ยิงสักที
ต้องชมหม่องหม่องวินที่ให้ลูกนี้สวยมาก
สวยครับสวยครับ
ให้ตัดหลังมาสวยมากแล้วก็
ไอเดียดีมาก
ผ่านไปหน้าประตูเนี่ยมันไปถึง ตัวสุดท้ายนะครับเนี่ยฮะ
ครับ คือหลอกหักข้อเท้าจ่ายด้วยนะครับเจ้าตัวมองอีกทางหนึ่งอยู่
อืมผ่านมาหมดเลยครับ หนองบัวเองก็มีโอกาสจะตีเสมอนะครับหลายครั้งเหมือนกันครับลูกนี้ระยะไกลแต่ว่านนเซฟเลยครับ
ครับ
อ่าไอ้ลูกซองแตกครึ่งแรกไม่ต้องนับ <laughs> นี่ แล้วก็นี่ก็
<laughs> แก้ตัวให้หมดแล้วครับผม
ครับนี่ก็เป็นประเด็นนะครับจังหวะของบาลอสทาเดลี่นะครับแล้วบอลก็โดนวิทวินนะครับอ่าโดนแขนโดนแขนนะมันโดนอยู่แล้ว
คือประเด็นต่อเนื่องมากพี่เบิ้ล
อ่า ใช่ครับ
เนาะคือแขนเนี่ยใช้ในการประคองตัวลาสไลด์เมื่อกี้นี่ผมถึงขนาดไปลองสไลด์ตรงเวทีสตูดิโอดู
ใช่ใช่
<laughs> ก็ไม่ค้ำจะเป็นยังไง
อ่า คือกติการะบุไว้ถ้าใช้แขนค้ำเนี่ยมันจะไม่แฮนด์บอล
ใช่ครับ
แต่กรณีนี้เนี่ยเราคุยกันเนี่ยผู้ตัดสินอาจจะมองว่ามันเป็นสอง step
อ่าอ่า
คือมือมันมีการลากเกิดขึ้น
ลากค้างอ่า
อ่านะครับแต่มันก็มาปวดหัวกับกรณีต่อไปเช่นกันครับว่าลูกโทษลูกนี้เนี่ยบาลอสทาเดลี่ยิงไม่เข้า
ครับ
นะครับอิสลามบาทานซ้ำเข้า แต่มันฟาวอะไร วี เอ อาร์ ดู ผมก็ยังดูไม่ออกนะ
ทาเดลี่ไม่ได้ไม่ได้บดบังวิถีในการยิงด้วยนะ
เนี่ยฮะดู พยายามถามข้อมูลอยู่ก็ยังไม่มีคำตอบนะฮะ
ออฟไซด์ก็คงไม่ใช่เพราะว่าแกไม่ได้มีส่วนร่วมในการเล่นนะครับไม่ได้ซ้ำ
อ่า
จะถ้าจะบอกว่ามีผู้เล่นเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่เข้าก่อนคือซิโซโก้นะฮะ
อืม ใช่ครับ อดีตผู้ตัดสินบอกว่าอาจจะมีตัวซ้ำที่เข้าไปในกรอบเขตโทษก่อน แต่เราดูภาพช้าเมื่อกี้มันไม่ใช่นะ
เออมันไม่ ไม่เห็นนะครับ
อ่าอ่านี่เป็นกรณีที่ต้องไปเคลียร์กันต่อไปก็แล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ได้ประตูหนองบัวจังหวะนี้แล้วก็สุดท้ายนี่ก็เกือบเหมือนกันครับ
ครับผม
มีการปะทะกันแต่ว่าก็ไม่มีประตูเพิ่มก็เป็น
โอ้
ลำพูนวอริเออร์ที่ชนะนัดแรกนะครับบุกมาชนะไป
ครับ
หนึ่งศูนย์ ครับ